โอเค
โอเค
มา
นะครับสำหรับคนที่อม X Rare นะฮะ
นะผม
เราเราจะมาจับคนผิด
เพราะเราชนะเราไม่ต้องมี X Rare
เออ
อ่า เริ่มจากผมเนาะตะกี้เปิดให้ดูไปแล้วนะครับ
อ่า
ลงไปให้ดูด้วยนะครับ
อ่า
ดีลันลอด
ดีแล้วนอต
ครับผม ใบนี้ก็มาซองสุดท้ายเลย
อืม
นะครับ เปิดเจอตอนที่ผมหยิบไปแล้วทั้งเหลือง ทั้งอะไรทั้งเขียวคือแม่งไม่ใช่เลย
อืม
นะครับ ก็ fail fail หน่อย แต่ไม่เป็นไร ถือว่ามาได้เล่นด้วยนะครับ
อืม
อ่ะเป็นใบที่หนึ่งที่ผมได้มา
แอสซิแมนนะฮะได้ทำการสารภาพแล้วว่าเขาถือหนึ่งใบ คนต่อไป
คนต่อไป
คนตอแหล
ใช่
คนต่อไปนี่คงไม่ต้องเดาเพราะว่าเห็นในคลิป battle แล้ว
อ่า
อืมแต่เห็นตัวเดียว
แต่เห็นตัวเดียวนะฮะ
อันนี้คือที่เหลืออยู่
อืม
เปิดเองเลย ประมาณไม่ซองแรกก็ซองที่สองนี่แหละ
อืม
อืม
จำอันแรกผมมาแรก ๆ เลย
อืม
ทำให้เราจัดแนวทางเป็นสีม่วงไปเลย
อืม
คืออย่างผมมันมาเป็นสุดท้ายไงผมแบบจัดคือตอนแรกจัดมาก็คือจะเอาแดงมาก่อนด้วยความเป็นตัวเองเนาะแต่ว่ามันเป็นแดงเขียวไงอยากได้คออยากได้อะไร
อ่า อ่า
แต่ว่าออกมาเป็นแดงม่วง ไปไม่ถูกเลย
ดาบดาบแหละดาบแหละ มันคือดาบแหละ อ่ะ
อ่า
อืมไม่เคยได้ครับ นี่คือออกเร็ว
ครับ
อืม
รู้แนวทางไว
ไม่งั้นเราจะเห็น CEO เล่นสีอื่น
ใช่
ใช่ทีนี้มันก็อยู่ที่ผมอีกใบ
อ๋อ
ซึ่งอันเนี้แอสซันโซรู้
อืม
อืม รู้ดิเพราะผมเปิดได้เลย
อ่
เฮ้ย
อ่า
ไอ้นี่อีกแล้วเหรอ
า
อันเนี้ยแอสซันเป็นคนส่งมา
ผมไม่คนส่งมา ผมเปิดได้
อ่า
ผมไม่ใช้
อืม
ผมมี
จับ
concept ของผมอยู่แล้วในหัว
อ๋อ
อืม แล้วด้วยความที่มันเป็นสีม่วง
ว่าผมจะทำอะไร
เราต้องหยิบก่อน
อืม
แล้วผม
อืม
เพราะเราจะเล่นม่วงได้
ผมคิดว่าผมจะส่งไปให้คุณแต่พอดีว่ามันมีเวิร์ด
อืม อ่า เดี๋ยวรอบนี้เป็นรอบที่สอง
อืม
สองที่สอง
ลองเปลี่ยนด้านดู
อ่ะ
อ่ะ
โอเคไป
โอ้โห สนุกเลยดิ
เฮ้ย
แม่งพลิกพลิกล็อกเลยอันเนี้ย
อ่า
อันนี้เขาเรียกว่าเวรกรรม
ไม่งั้นผมจะได้สองใบ
อ่า
แย่มากๆฮะ
อ่ะ
วันแย่มงกากสี่
และก็
ตัวสุดท้ายครับผม
อืม
ถึงก็เอาลงไปเลย
เหมือนมองไม่เห็น อ่ะทีนี้ตัวสุดท้ายเนี่ย
อ๋อ
อันเนี้ยผมแอบกักไว้เพราะรู้ว่าถ้าไม่ไปอยู่ในมือผิดคนเนี่ย
คนอื่น
อืม
มันอันตรายมาก
อ่า
นั่นคือ
ขาวฟ้า
แดงเขียว
นี่ คือถ้าผมได้แบบนี้แล้วก็เกมอาจจะเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับ
คุณเข้าใจไหมว่าทำไมกูต้องกักตัวเนี้ย
อืม อืม
ผมไม่เคยคิดจะกักคนคนไหนเลยนะจนกระทั่งเป็นนี้ออกอ่ะ
ใช่
อืม
กักแล้วแบบกักไม่ให้เห็นในภูด้วย
ไม่เห็นให้กูด้วย
อ่ะ อันนี้คือผลประกอบการทั้งหมดสองบล็อกเราหมดแล้ว
ได้แค่สี่ใบ
คือนี่คือระดับ X แรสูงสุดแล้วที่เหลือเป็นแค่หัวแรงหมดเลย
อ่า เราไม่ได้ secret เลยนะครับ
อืม เศร้านะ
ตรงนี้ แต่ก็ขอสารภาพว่าสี่ใบที่ออกมา เราได้ของแพงถึงสองใบ
เกือบ
อ่า
อ่าและจริงๆตัวนี้ก็ไม่ได้แย่
อันนี้ไม่ได้แย่หมายถึงว่าไม่แย่
อืม
ก็ถือว่าโอเค โดยรวมโอเค
อืม
สำหรับสี่ใบนี้ ที่เหลือก็จะมีการ์ดที่น่าสนใจ เช่น Delta Crush
อืม
ทำอะไรได้เดลต้าคัทอะ
แล้วนะครับบอกว่าถ้าเรามีสปิริตสามใบขึ้นไปจะทำลาย
ไลไลหรือเปล่า
อืม
ใช่ไล
ครับอย่าง
อ่าอันแรก
หรือเปล่า
อย่างแรกถ้า life เราสาม
อันแรกคือ life สามจะกลายเป็น cost สาม
พอสามแล้วก็ถ้าเกิดว่าเรามีสปิริตสามตัวขึ้นไปแล้วยิงหนึ่งตัว
ยิงสปิริตหนึ่งตัว
ถ้าเกิดว่าเป็นสามตัวลงไปแล้ว
อ่า
ยิงคอร์สห้า
ยิงเขาห้าต่ำ
ห้าต่ำ
ถ้าเรามีสามตัวเป๊ะๆเราได้สองเทค
อ๋อ
โอ
ก็คือหนึ่ง้ตัวกับห้าต่ำหนึ่งตัวก็จะเป็นสองตัวประมาณนั้น
ใช่ อันนี้คือ Delta Crush
ยิงได้สองตัว
ใช่แล้ว
เก่งจริง
อ่ะ อันเนี้ยดีไหม
ดีมาก
อ่า Silent Wall นี่ดีมาก อันนี้ไปใช้เลยนะครับ
การ์ดนี้บนมือไม่รับเทคครับ แล้วก็เมื่อจบ battle นี้จบ Attack Step ทันที แล้วก็ใน battle นี้เราไม่เสีย life
อืม
จบ step แล้วไม่เสียอะไรด้วย
อ่าแล้วก็พอใช้การ์ดใบนี้เสร็จออกจากเกม
ๆใช่ ไปนอกเกมนั่นเอง
move เลยไม่ให้วน
อ๋อ ก็คือแลกกับการที่แบบใช้คันเดียวจบเลย
เปล่าไม่ให้วน
ใช่
ไม่ให้วนใช้
เราได้มาประมาณสองใบ
เราไม่ให้เขาไม่ให้วน
อืม
เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีขุด magic
อ่า มันมีพวกที่แบบเล่น
ใช่
วนขุดได้
อ่าตะกี้ที่โชว์ให้ไปดูนะครับแปมคอลำคอบนตัวมัน
เยอะมากเอียตากเอียตากรอส
ใช่ตัวตัวนี้
อ่าอันนี้มองไม่ค่อยเห็น
เดี๋ยวจะคลาส
อืม มีใบไหนน่าสนใจอีก
อ่ะนี่ไหม
เฉินหลง เฉินหลงถอดให้เหลือตัวละเม็ดทุกทั้งสองฝ่าย
คืออะไรไม่เห็นเรื่องเลย
อ่าแล้วก็ใบนี้ Hand Reverse นะครับผม อันนี้ที่ปริ้นมา จริง ๆ เด็กนี้ค่อนข้างน่าสนใจ เป็นห้าลดสามที่มีหนึ่งสีเป็นลุงนะครับ บอกว่าทิ้งมือของเราทั้งหมดนะครับจั่วตามมืออีกฝ่าย ใบนี้ ไม่จำกัดว่าเราต้องทิ้งมือ
อืม
ถ้าเราเหลือใบนี้เป็นสุดท้ายเราจ่ายห้าลดสาม
ฟรี
เราได้จั่วตามมืออีกฝ่ายฟรี
ไม่ต้องทิ้ง
ไม่ต้องทิ้ง
ก็คือใบเนี่ยแหละครับ
ก็หนึ่งใบเกมอาจจะเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับ
ใช่ แล้วก็เทครอดชีวิตก็คืออ่าจับหนึ่งตัวนอนได้
กับหนึ่งตัวนอนค่อนข้างดีครับเราได้มากี่ใบสองใบ
อ่าฮะอยู่กับผมเนี่ยแหละครับ
แต่สีฟ้าผมแนะนำให้เก็บใบนี้
อ่า
อ่า
มันคือ
มันคือสมรภูมิที่ถูกทำลายครับมันบอกว่าความสามารถการโม่จากความสามารถคลาสจะบวกสาม
Nexus บอกว่า คลัชจะบวกสาม
ก็ปกติเลเวลหนึ่งมันโม่หนึ่งใช่ไหมก็จะเป็นบวกอีกสามเป็นสี่เลย
ของเวลหนึ่งก็โมสี่ไปเลย
ใช่
อืม
แล้วก็อุตริที่มีคลาสจะเป็นเลเวลสูงสุด
โอ้
อืม
สเตลอยครับทั้งบอร์ด
แล้วก็
รุนแรงรุนแรง
แนะนำให้หามาเก็บ
เน็กซัสนะครับ ใบนี้อ่าสนามประลองนะครับผม ใบนี้ค่อนข้างเก่งสำหรับสีแดงนะครับ แนะนำให้เก็บความสามารถเวลสองวางสองเม็ดนี้อาจจะแพงไปหน่อย แต่ว่าบอกว่าสปิริตสีแดงที่มีพลังสี่พันขึ้นไป หรือตัวที่มี Awaken นะครับ ตีจะได้จั่วหนึ่ง
อืม
นะครับผม
อืม แล้วก็อันนี้สำหรับใครที่เล่นดาผมแนะนำว่าสองใบที่คุณควรหยิบก่อนเลยคือสองใบนี้
อืม
มันเป็นของฟาร์มใบหนึ่งฟาร์มมือ
ได้บอร์ดตีแรงด้วย
ฟาร์มมือมีบอร์ด และอีกใบก็ใบเคลียร์
แล้วก็ ใบยิงใบเคลียร์เคลียร์สปิริตขนาดกลาง
ที่สามารถวนกลับมาใช้ได้ด้วย
ที่วนได้ คือเรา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 คิดจะเล่นฟ้าจริงครับ แต่ว่าเรารู้อยู่แล้วว่า จุดแข็งของฟ้า จุดอ่อนของฟ้าอยู่ที่อะไร แล้วก็ตัวใหญ่ที่สุดของฟ้า ซึ่งผมหยิบมาถึงสามใบเลยนะ ตัวอย่างแลนดอฟอันเนี้ยคืออยากเล่นแต่ว่าสุดท้ายแล้วพออยู่ใน pool จริงๆก็อยู่ใน pool ใบหนึ่งแล้วก็อยู่ใน deck สองใบ มันไม่สามารถใส่ครบ อ่า ก็
แทน
เรารู้อยู่แล้วว่าคอมันช้าเราก็ใส่อ้อลืมบอกไปอีกตัวหนึ่งนี่ คุณต้องหยิบก่อน
ไอ้
อืมอันนี้
เนี่ย
อันเนี้ยต้องต้องหยิบเลย
อันนี้จะเป็นดาร์ฟ
ต้องหยิบ
คือคุณรู้ป่าวว่าเนี้ยทำไมผมไม่หยิบ มันอยู่ที่ผมเองอะ
อืม
มันออกมาพร้อมอีเนี่ย
อ่า
เนี่ยมันออกมาพร้อมอย่างเงี้ย มันจะเกิดสถานการณ์อย่างนี้ขึ้นใน draft
อืม
คือกูอยากได้อันนี้นะ แต่อันเนี้ยถ้าไม่หยิบก็หายเหมือนกัน
แต่ถ้าแข่งกับวงข้างนอกก็หยิบเอ็กซ์ครับ
เถอะครับ
อืม
แน่นอน
ในวงนอกเนาะ
งั้น
อ่ะ แล้วก็ม่วงที่เก่งเดดกิฟ
นี่เลย
เออ เก่งมาก
ก็ถือว่าเป็นสามัญนะสามลบสองแล้วก็จั่วหนึ่ง
หยิบมาก่อนเลยครับ อ่ะดีแลนนอตหยิบได้ใบหนึ่ง อย่างเงี้ย พวกเนี้ยผมแนะนำให้หยิบ แล้วก็ที่น่าสนใจก็คือเพนตันเก่งมาก เก่งซับ
เก่งมาก
ก็มักจี
จี
ผักจีนี่สำคัญนะครับสำคัญสุดๆเลย
เพนตัน
ซึ่งเดี๋ยวมันจะออกอะไรอะกาท่านเนาะในบล็อกหน้า
อืม
อืม
วันนี้ก็ใช้กากาท่านได้
ใช่ เขาจะหาใบนี้กันนี่แหละ
ใช่ใบนี้แพง
อืมออกมากี่ใบวะ ใบเดียว
ไม่เดียว
ไปเดียวด้วย
เปิดได้
เออเยี่ยมไปเลย
ผมจะบอกว่าใบเนี้ย ตัวเนี้ย เป็นใบเก่งในชาติปางกองสีม่วงแล้ว
อืม ถูกทำลายสื่อสภาพสองตัว
อืม
โดยใครก็ได้
ใช่ ผมหยิบไปสองใบใส่ไว้ในเด็กนะครับแต่มันคุณ
ถ้ามีเดดดี้บาลานซ์ก็
ก็
เป็นดีบาลาน
แซกแล้วก็นอนสอง
เรื่อย
ยิงตัวเอง
แล้วก็ยิงเขาหนึ่ง
คุณผมนึกถึงอีกใบหนึ่งแทนอะ
เออ
โอเบโร
ๆ
อืม โอโบ
เออ
เออ
โลตียิง
ก็อะไรก็ได้อ่ะเออ
เทคเวลหนึ่งวะเวลหนึ่งวะ
ตั้งแต่เวลหนึ่ง
อะไรก็ได้เก่งมาก
อ่า
easy ครับ
เป็นสามลบ
ฉะนั้นก็เห็นว่ามันมันไม่ได้แค่เล่นแค่ draft แต่มันสามารถเอาไปใช้กับโลกหลักได้ด้วย
มันเก่งกว่าเดิมที่ว่าแม่งเป็นมีสีหลงเพิ่ม
มันลดอะไรก็ได้เนี่ยแล้วมันสามารถสามลดสามได้ด้วย
มันอะไรก็หนึ่ง คือแค่มันเป็นหนึ่งมันก็เก่งแล้วมันเป็นสามลบสามมันเก่งมาก
อ่ะก็ประมาณนี้เนาะ
ประมาณนี้ครับ
ประมาณนี้เหรอ
ก่อนจากกันไปนี่ผมมีเรื่องหนึ่งที่จะพูดนะฮะ
อืม
เป็นเรื่องน่าเสียดาย
เสียดายเหรอ
เวลาเราเล่นแบบไม่ใส่ซองเนาะเราเล่นแป๊บเดียวอาจจะไม่รู้สึกว่าไม่มีผลนะครับดูนี่นะฮะเป็นรอยนะครับ ผมเราวางคอด้วยคอจริง
โอ้
ไม่ใช่คอกระดาษนะครับ
อืม
เพราะงั้นตอนเล่นกันจริง ๆ ก็
ใส่ซองใสใช่
ระวัง อ่า ระวังกันหน่อยนะครับผม
เพราะคงไม่ได้เงินเล่นๆแบบนี้อยู่แล้วนะคงจะไปซื้อที่ร้าน
อ่า ใช่ ถ้าเป็นที่ร้านก็ขอซองที่ร้าน
ขอซองใสเลยร้านต้องให้ไม่ใช่ขอ เพราะว่า
นะครับ
ใช่
มันเสียตังค์เปิดซองครับ ก็ขอบคุณมากครับ ขอบคุณที่ให้การสนับสนุนเนาะจนเรามีเงินกองกลางที่สามารถทำ product ใหม่ๆ product แปลกๆที่เมื่อก่อนเราไม่เคยคิดจะทำเออมี
เรามีกองทุนมาทำในสิ่งที่เราอยากจะทำแต่
อยากอยากจะทำแล้วทุกคนอยากจะดูแน่
ใช่ถ้าเป็นแต่ก่อนคงไม่มีทุนทรัพย์มาทำ
อืม
ๆใช่
เท่านี้
คนจะปล่อยผ่านเลย
อ่ะอ่ะเรื่อง draft อาจจะปล่อยผ่านไปเลยด้วยซ้ำ
เออ ใช่ ก็ขอบคุณมากแล้วก็นั่นแหละครับ ถ้าไม่อยากพลาดคอนเทนต์ดีๆก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe พวกเราด้วยนะครับ
ครับ
เย่วันนี้พวกเราสี่ตัว เอ้ยสี่คน
เอ้ย
ถูกแล้วนะฮะขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ